รักทั่วประเทศมาเจอกันกับผมกรกาฬสินธุ์ในเพจคนดวงเฮง64นะครับ เป็นเพจใหม่นะครับ64นะครับที่สำคัญวันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับที่4มีนาคม64ก็จะได้ดูแนวทางลาวพัฒนาด้วยนะครับนะ ใครเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นเพจใหม่นะครับเข้ามาให้แนวทาง ไป3งวดนะครับ ปี64มันออกไป4งวดงวดที่แล้วก็พลาดนิดนึงนะครับนะเดี๋ยววันนี้มาดูกันต่อนะครับมาดูกันต่อนะครับเดี๋ยวขอดูตัวเองในระบบนิดนึงนะครับ ว่ามันเป็นแบบไหนนะครับใครเข้ามาแล้วอย่าลืมแชร์นะครับทุกคนอย่าลืมแชร์นะครับอย่าลืมแชร์เดี๋ยวขอ ดูนิดนึงนะครับจวดจ้าดไปด้วยกันนะครับจวดจ้าดไปด้วยกันในเพจคนดวงเฮง นะครับคนดวงเฮง64เข้าไปในไลน์เดิมนะครับนะอยู่บนโลโก้นี่แหละครับแอดนำหน้านะครับ กรกาฬสินธุ์02นะครับแอดแล้วก็ K02 เหมือนเดิมนะครับทักไปก็อยู่ตรงนั้นแหละจะได้เห็นแนวทางนะครับถ้าไปไลน์อื่นไม่ใช่นะครับตรวจแล้วก็อาจารย์คิดผิดพลาดนิดหนึ่งเพราะอะไรนะ มันได้3นะตัดออก3เพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยมันมาบนมาล่างเนาะมา03นะเลขอาจารย์ก็เข้า03แล้วก็มา39ก็เลยตัดเอา2มาแทนนะครับ <laughs> เอา2มาแทนนะมันก็พลาดนิดหนึ่งแล้วก็อีกอย่างมาก็ มัน พลาดในตัวการ เสริมบุญด้วยนะ ก่อนหวยออกนะก็จริงๆแล้วเขาไม่ให้ไปงานขาวดำนะอาจารย์ก็ไปติดภารกิจงานขาวดำนะวันอาทิตย์นะก็เลยถ่ายภาพใน หลวงพ่อมาด้วยนั่นแหละนะครับมันก็ ไปออก ออมสินเลยนะครับ3ตัวตรงก็รู้สึกว่า ไม่มั่นใจแล้วรัฐบาลมีแกว่งแน่มันเป็นความรู้สึกอย่างนี้ถ้ามันไม่มา3ตัวก็ยังคิดมันก็จะไปก็ยังดีนะครับก็ได้ จัดไว้ก่อนแล้วก็ที่สำคัญก็ได้ลอตเตอรี่ด้วยนะครับเหมือนเดิมมัน06เนาะนะ806ลอตเตอรี่นะอาจารย์ก็ต่อนั้นได้ทุนลอตเตอรี่ก็ยังมีกำไรอยู่นะครับเพราะฉะนั้นงวดนี้นะ ไม่พลาดนะครับนะจะได้ ไปต่อกันยาวๆนะครับนะไปต่อกันยาวๆเดี๋ยวจะให้ดูกันนะครับลาวพัฒนาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครยังไม่แชร์นะครับฝากแชร์คนละแชร์นะครับใคร ให้เพื่อนนะครับเพื่อนเฟซญาติพี่น้องได้ดูด้วยนะครับใครมีกลุ่มก็ทำบุญตลอดนะครับทำบุญตลอดนะครับวันเอาอาทิตย์นี้ก็จะไปถวายข้าวอีกเหมือนเดิมเราทำไปเถอะครับหยอดกระปุกบุญนะสิ่งดีๆมันจะได้เข้ามาในชีวิตเงินทองจะได้ไม่ติดไม่ขัดนะครับไม่ใช่ว่าจะมาทำเฉพาะวันที่1กับวันที่16อันนี้บอกก่อนนะครับมันไม่ค่อยได้ผลนะครับ ไว้เจ้าไหนน่าติดตามทำไว้นะครับเรามาเปรียบเทียบค่อยตามอันนี้ไม่ได้บังคับเนาะไม่ได้ให้ตามนะให้ใช้พิจารณญาณนะครับไม่งั้นมันก็เป็นเทวดาแล้วล่ะถูกทุกงวดทุกงวดสมาชิกก็ไม่ต้องทำการทำงานแล้วครับนอนรอเล่นกับอาจารย์อย่างเดียวก็ร่ำรวยกันนะครับมันก็มีเข้ามีหลุดมันเป็นช่วงของมันอยู่นะครับช่วงที่มันเข้ามันก็ดังมันก็ปังนะครับ5งวดนะหลุดไป 5 เดือนเนี่ยหลุดไปแค่8งวดก็มีนะครับนะถ้ามีไปออกออมสินนะครับ796นะครับผลออมสิน นะครับผลออมสินรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่16มีนาคม64นะครับโดยผมกรกาฬสินธุ์ตัวจริงเสียงจริงในเพจคนดวงเฮง64นะครับเราจะเฮงไปด้วยกัน พร้อมพิมพ์รัฐบาลรัวมาครับรัฐบาลรัวนะครับจะได้เห็นรัฐบาล ประจำงวดวันที่16มีนาคม64นะครับจะได้จวดจ้าดต่อนะครับ จะได้จวดจ้าดต่อ นะใครอยากไปเห็นชุด เจ้ามือสะดุ้งนะครับนะเน้นๆนะครับเข้าไปในห้องไลน์นะครับอันนี้จะให้ดูชุดเต็มนะครับ นะอาจารย์จะไม่มีเม็ดเดียวนะครับจะเป็นชุดเจ้ามือสะดุ้ง นะครับจะได้เห็นกันนะอาจารย์จะให้ชุดเจ้ามือสะดุ้งสำหรับสมาชิกนะครับ ถ้าให้แล้วเนี่ย เดี๋ยวอาจารย์ ตามเจอนะครับจะบล็อกไว้ตลอดชีพเลยใครเอาออกมาข้างนอกในชุดเจ้ามือสะดุ้งนะครับเพื่อเอาไปให้หาลอตเตอรี่ เพื่ออะไรครับป้องกันการอั้น นะเราเป็นล่างแล้วเราไปซื้อบน นะครับของอาจารย์ถูก3ตัวท้ายมาตลอดงวดเมื่อกี้ก็806นะครับเลขท้าย นะครับเพราะนั้นทุกคนพิมพ์ เอาเล่าก่อนอีพอ พลาดผิดเดี๋ยวหาดูก่อนนะครับทั้งออมสิน16วันที่1ก็มี16มีนาคม64นะครับ นะมี0นะครับ นะ เลขวันนี้ เห็นเนาะนะครับ ตามนี้ครับแชร์หรือแคป ฟังจากปากอาจารย์เนาะ <laughs> เดี๋ยวจะเห็นแล้วเนาะเดี๋ยวจะฟังจากปากอาจารย์เดี๋ยวเตลี่โชว์เดี๋ยวฟังจากปากเนาะครับนะฟังจากปากเนาะ ว่าจะไปหา ลอตเตอรี่ตัวไหนนะครับที่อาจารย์ชอบนะชุดเจ้ามือสะดุ้งเนี่ยนะครับทุกคนเห็นแล้วเนาะ อาจารย์ชอบ แต่งวดเมื่อกี้นะครับหลักร้อยของอาจารย์ไม่พลาดนะครับอาจารย์เอามา2ตัวเอามา5กับ7นะมันก็ นะ สำเร็จผลนะครับ5ก็มาหลักร้อยนะครับ5ก็มาหลักร้อยเข้างวดนี้อาจารย์ก็จะเอามาอยู่2ตัวเหมือนเดิมนะครับ ถือว่าเด่นดีหลักร้อยอาจารย์หลุดไปงวดเดียวนะครับนอกนั้นก็เข้าดีนะครับที่สำคัญขอให้เลขมันไปบนแต่ว่าเลขหลักร้อยมาบนหลุดนะครับ อาจารย์ชอบฟังนะครับ0มีอยู่2หางนะครับให้ไปหาลอตเตอรี่แต่ว่าคงไม่อั้นหรอกแต่จะมีตัวอั้นชอบ07กับ09นะครับ07 09นะอีกตัวหนึ่ง 35กับ49นะครับฟังปากนะครับฟังปากอาจารย์นะครับ ล๊อตเตอรี่นะครับ07 09 35กับ49นะครับที่จะอั้นก็คือ35จากนั้นหาจัดนะครับทุกคน เดี๋ยวเจอชุดเจ้ามือสะดุ้งนะครับหลักร้อยกำลังเดินดีเอามาจับสูตร เต็มๆนะรับรองเจ้ามือนะสะดุ้งแน่นะครับนะทุกคนเห็นแล้วเนาะนะครับฝากแชร์ไปเฟซตัวเองนะครับนะ คงจะพอเท่านี้นะครับนะขอให้ทุกคน ร่ำรวยเฮงๆปังๆกันนะครับร่ำรวยเฮงๆปังๆกันขอให้ทุกคน โชคดีนะครับโชคดีร่ำรวยมีเงินใช้กันทุกคนครับสวัสดีครับ